สวัสดีครับ คือผมมองไม่เห็นทุกท่านเลยนะครับ ก็ เวลาเริ่มจับแล้วผมจำเป็นต้องพูดนะครับ เพราะเขาให้ผมพูด สิบห้า นาที ทั้งๆที่ผมสามารถพูดได้ประมาณ สาม ชั่วโมง ก็ผมคิดว่า บรรดาผู้ที่มาบรรยายในวันนี้ครับ ผมแตกต่างจากทุกคนโดยสิ้นเชิง เพราะว่าผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ ไม่ใช่นักโบราณคดี แล้วก็ไม่ใช่สถาปนิกอนุรักษ์ เมื่อกี้คุณพี่ภูก็พูดไปแล้วว่าผมทำงานเอเจนซี่โฆษณาครับ วันนี้มนุษย์โฆษณาอย่างผมจะมาเล่าเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังนั่นคือการย้ายท้องพระโรงวังพระองค์เจ้างอนรถ ซึ่งเคยตั้งอยู่ที่นี่ที่ Museum Siam ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยครับไปที่วัดราชานะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็เกิดอาจจะเกิดคำความสงสัยว่าทำไม ทำไมผมถึงสนใจในประเด็นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อ่าต้องดูชาร์ตนี้ครับ ก็คือคุณแม่ของผมเนี่ยครับคือหม่อมหลวงจ้อยงอนรถนันทิวัชรินทร์นะครับ คุณแม่เป็นผู้ที่สืบสายราชสกุลงอนรถ ซึ่งองค์ต้นราชสกุลก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้างอนรถนั่นเอง เรียกได้ว่าคุณแม่ผมเป็นแม่ผมเป็นสายตรงของพระองค์เจ้างอนรถนะครับ ไม่ใช่สายตรงของไอน์สไตน์นะครับ ตั้งแต่เด็กเนี่ยเลยทำให้ผมเนี่ยได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับท้องพระโรงที่อยู่ที่วัดราชา แล้วก็เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพระองค์ท่าน อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่จุดประกายผม เพราะว่าทำให้ผมอยากทราบเพิ่มเติมว่าทำไมท้องพระโรงพระองค์ท่านถึงย้ายจากบริเวณ Museum Siam ไปอยู่ที่วัดราชา พระองค์ท่านเป็นคนอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไร พระองค์ท่านทำอะไรบ้าง แล้วก็ บริเวณ Museum Siam ในสมัยก่อนที่วังเป็นวังของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยพยายามหาคำตอบ ดังนั้นวันนี้ก็มารู้จักเกี่ยวกับวังของพระองค์ท่าน ท้องพระโรงพระองค์ท่าน แล้วก็ตัวพระองค์เจ้างอนรถไปพร้อมๆกับผมแล้วกันนะครับ เอ่อเอกสารแรกๆเนี่ยครับที่ผมได้มีโอกาสศึกษาตั้งแต่เด็กๆก็คือ อันนี้ครับเป็นบันทึกของหม่อมเจ้าแดงงอนรถ ซึ่งพระองค์ท่านทรงเป็นพระโอรสเพียงพระองค์เดียวของพระองค์เจ้างอนรถ จากบันทึกของพระองค์ท่านที่ประทานพระธิพระธิดากับพระโอรสนะครับ ก็คือคุณตาผมหม่อมราชวงศ์เล็กเนี่ยครับ ท่านเล่าว่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ก็คือในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการรื้อท้องพระโรงพระองค์เจ้างอนรถจากบริเวณนี้ไปที่วัดราชาธิวาส เพราะว่าตอนนั้นรัชกาลที่ห้าทรง ต้องการที่จะปฏิสังขรณ์วัดราชาธิวาสแล้วเคยเสด็จมาประทับที่ท้องพระโรงวังพระองค์เจ้างอนรถอยู่ทรงพระราชานุสรณ์ว่าท้องพระโรงนี้งดงามน่าจะไปเป็นหอสวดมนต์ที่วัดราชาอันนี้ก็เกิดคำถามกับผมว่าเอ๊ะเขาย้ายวางกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอมันเป็นสิ่งที่เพิ่งปฏิบัติหรือปฏิบัติมาก่อนหน้านี้ เพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเป็นศิลป์เอ่อเป็นสถาปนิกอนุรักษ์นะครับชื่อจัววัฒนยูครับก็เคยอธิบายให้ผมฟังว่าความจริงการที่ชะลอเอ่อหรือวังเจ้านายเนี่ยไปเป็น ไปเป็นเอ่อไปถวายวัดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตัวอย่างเช่นพระเจ้าเสือท่านชะลอท้องพระโรงของพระองค์เองหรือแล้วก็ไปไปปลูกอยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณาที่จังหวัดเพชรบุรีปัจจุบันเนี่ยเราสามารถไปดูได้ก็คือเป็นศาลาการประเรียน เจ้านายหลายๆพระองค์ในรัตนโกสินทร์ก็มีการที่รื้อท้องพระโรงแล้วก็ไปปลูกเป็นศาลาอยู่ที่วัดไปเป็นกุฏิเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นพระกุศลแก่เจ้านายพระองค์นั้นจะทำเมื่อพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วก็ตามหรือว่ายังมีพระชนอยู่ เรือนไทยเนี่ยครับตำหนักเราเนี่ยเป็นเรือนไทยแบบสมัยก่อนก็คือจะเป็นเรือนที่ใช้ไม่มีการไม่มีการตอกตะปูนะครับเราใช้เดือยกับลิ่มสลักอะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถแกะง่ายประกอบง่ายจึงทำให้โยกย้ายได้ง่าย ดังนั้นตอนนี้ผมก็ได้จิ๊กซอว์อันที่หนึ่งแล้วนะครับว่ามีการย้ายท้องพระโรงในสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ก่อนหน้านั้นล่ะบริเวณวังของพระองค์ท่านเป็นอย่างไรและตัวพระองค์ท่านเองเป็นอย่างไรนะครับก็ เดี๋ยวผมขอพาไปตรงนี้นะครับอันนี้คือแผนที่กรุงเทพสมัยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ซึ่งอยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเช่นเดียวกัน นับว่าเป็นแผนที่ฉบับแรกๆของเมืองไทยที่อยู่ในมาตรฐานเดียวกับสากล แผนที่ตรงนั้นเราจะเห็นพื้นที่ลักษณะสามเหลี่ยมซึ่งผมวงสีแดงเอาไว้ตรงนั้นคือพื้นที่ที่เราอยู่กันในปัจจุบันซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต่อจากวัดพระเชตุพนเราเรียกว่าท้ายวัดพระเชตุพน ตรงนี้เนี่ยแหละครับเป็นส่วนที่มีวังประกอบด้วยกันห้าวังด้วยกันนะครับ ห้าวังเหล่านี้เนี่ยครับล้วนเป็นวังที่ทุกพระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เอ่อมีพระองค์ใดบ้างก็มีพระองค์เจ้าสิริวงศ์พระองค์เจ้าโกเมนพระองค์เจ้าคเนจรพระองค์เจ้างอนรถแล้วก็พระองค์เจ้าลดาวัลย์ห้าพระองค์เนี่ยเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของรัชกาลที่สามถ้าสังเกตปีประสูติเนี่ยจะเห็นว่าพระองค์เจ้าลดาวัลย์ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์โตประสูติก่อนเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ที่เหลือประสูติปีเดียวกันคือ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด เจ้านายผู้ชายเนี่ยครับพอท่านประสูติมาประสูติแล้วก็อยู่ในวังหลวงพระบรมมหาราชวังจนกระทั่งโสกันก็คือโกนจุกนั่นแปลว่าท่านเป็นหนุ่มแล้วพระชนประมาณสิบสามชันษาเนี่ยก็จะเสด็จออกจากวังพระราชบิดาก็จะพระราชทานวังให้มาประทับอยู่รวมกัน ประมาณการว่าปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆเนี่ยทั้งห้าพระองค์น่าจะเสด็จมาประทับอยู่ในบริเวณนี้แล้ว เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรละกันครับเป็นหมู่บ้านจัดสรร แรกๆของกรุงรัตนโกสินทร์ที่พ่อสร้างให้ลูก ไม่ใช่แค่เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับผมจะบอกความเปรี้ยวมากกว่านั้นอีกครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่รีไซเคิลครับเพราะว่าไม้ที่นำมาสร้างกลุ่มวังท้ายวัดพระเชตุพนเนี่ยครับเป็นไม้ที่รัชกาลที่สามท่านโปรดเกล้าให้รื้อจากบริเวณพระบรมมหาราชวังเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย หมู่อาคารไม้ซึ่งเคยเป็นที่พักแล้วก็เป็นตำหนักของพระมเหสีเทวีกับเจ้าจอมมารดาในรัชกาลก่อนๆเนี่ยเริ่มมีการทรุดโทรมลงเพราะว่าสร้างตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์คือสี่สิบปีมาแล้วท่านก็ทรงเกรงเรื่องอัคคีภัยกับความแข็งแรงดังนั้นไม้จำนวนมากเนี่ยรื้อออกแล้วท่านก็ให้ปลูกตึกแทน ความล้ำของท่านก็คือท่านไม่ทิ้งไม้ครับท่านเลือกไม้ที่ยังมีคุณภาพนำมารีไซเคิลต่อเพราะฉะนั้นเรียกว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านรักโลกหมู่บ้านแรกๆของกรุงรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกัน ไม่พอครับ ถ้าไปดูแต่ละพระองค์เนี่ยท่านเป็นศิลปินหมดพระองค์เจ้าสิริวงศ์โกเมนคเนจรท่านเป็นช่างมุกกำกับช่างมุกพระองค์เจ้างอนรถท่านเป็นช่างไม้ส่วนพระองค์พระองค์เจ้าลดาวัลย์ท่านเป็นช่างสิบหมู่ ตอนนี้ครับก็เลยจะเป็นหมู่บ้านของศิลปินที่สร้างขึ้นอย่างรีไซเคิล ผมก็ตั้งคำถามอยู่นิดนึงว่าทำไมทุกพระองค์ถึงมาประทับอยู่ใกล้ๆกับวัดโพ ถ้าเราย้อนไปดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญของรัชกาลที่สามประการหนึ่งก็คือการปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนนะครับซึ่งท่านเริ่มเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ และกินเวลาถึง สิบหก ปี ถ้าเราไปอ่านพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเราจะจะเจอรายนามของ ทั้งห้าพระองค์อยู่ในฐานะช่างแล้วมีบทบทบาทสำคัญในการซ่อมวัดพระเชตุพนด้วยเช่นเดียวกันอย่างพระองค์เจ้างอนรถท่านมีส่วนในการซ่อมพระระเบียงสีทิศ พระองค์เจ้าสิริวงศ์โกเมนคเนจรทั้งสามพระองค์เนี่ยเป็นช่างมุกท่านทำพระทวารกับพระแกรในพระวิหารนะครับส่วนพระองค์เจ้าลดาวัลย์ท่านทำ วิหารพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนรวมทั้งรวมทั้งท่าน ปิดทองลงรักพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนวัดโพด้วยเช่นกันนะครับ พระองค์เจ้างอนรถประทับอยู่ที่นี่จนกระทั่งปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ก็สิ้นพระชนม์สิ้นพระชนยังพระชนยังน้อยมากเลยครับตอนนั้นก็คือเพียงที่ สามสิบห้า ชันษาแล้วก็หลังจากนั้นมีพระพระโอรสรัชกาลที่สามอีกสองพระองค์มาประทับต่อก็คือพระองค์เจ้าเปียกกับอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระองค์เจ้าสิงหาราจากนั้นก็ถึงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นก็คือการชะลอแล้วก็ยกย้าย พระที่นั่งเอ้ยโทษท้องพระโรงไปอยู่ที่วัดราชานะครับ ทีนี้ พูดถึงประวัติมาแล้วผมอยากให้ดูลักษณะทางสถาปัตยกรรมนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้าง เวลาเราพูดถึงท้องพระโรงนะครับอย่านึกถึงวังจุฑาเทพหรือ บ้านไทรทองนะครับอันนี้ให้นึกถึง วังพระองค์เจ้าในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นเรือนไทยที่เรียบง่ายธรรมดามากความจริงต้องเป็นเรือนไทยชั้นเดียวนะครับผมหาภาพไม่เจอตอนที่เป็น สมัยที่อยู่ที่นี่ตอนนั้นคิดว่าไม่ได้มีทางการถ่ายภาพไว้อันนี้คือภาพสมัยรัชกาลที่ห้าตอนที่ ย้ายไปอยู่ที่วัดราชาธิวาสแล้วความจริงต้องเป็นเรือนไทยชั้นเดียวเป็นเรือนไม้ หลังคาเนี่ยครับเป็นหลังคาจั่วอย่างไทยแล้วก็ยื่นปีกนกยื่นปีกนกคือยื่นโดยรอบนะครับตรงที่กันศาสตร์เนี่ยจะไม่มีตั้งแต่ตอนต้น หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาดินเผา ด้านหน้าเนี่ยครับเป็นจั่ว นะครับแล้วก็เป็นหน้าบันหน้าบันเนี่ยจะเป็นลายที่เขาเรียกว่าลายลูกฟักซึ่งมันจะเป็นตารางสี่เหลี่ยมอย่างที่เห็นมีช่อฟ้าบารกาหางหงส์ซึ่งเป็นเครื่องไม้ ตรงปลายของปีกนกเนี่ยจะเป็นรูปนาคแล้วก็เชื่อมด้วยใบระกาเช่นเดียวกัน วังพระองค์เจ้าเนี่ยครับจะสร้างโดยสถาปัตยกรรมในลักษณะนี้หมดแล้วก็จะทาได้แต่เฉพาะสีแดง เรือนไทยในรัตนโกสินทร์นี่มีฐานานุศักดิ์นะครับบ้านพระองค์เจ้าจะเป็นแบบหนึ่งบ้านเจ้าฟ้าจะเป็นแบบหนึ่งแล้วก็จะต้องทำไม่เหมือนกันและต้องทุกพระองค์จะต้องทำไม่ข้ามเส้นกันนะครับ อันนี้เป็นรูปล่าสุดที่ผมไปถ่ายมาเมื่อวันที่สองตุลาคมนี้ก็จะเห็นว่ายังเป็นสีแดงอยู่ลักษณะเนี่ยยังถือว่าเก็บได้อย่างดีนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดทางสถาปัตยกรรมนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง ข้อมูลเนี่ยผมได้จากหนังสือเรือนหลวงของหม่อมราชวงศ์แน่งน้อยศักดิ์ศรีนะครับท่านชี้ให้ดูสิ่งที่น่าสนใจอยู่ สองสาม ประการก็คือซุ้มหน้าต่างนะครับเป็นซุ้มอย่างโค้งภายในเนี่ยเป็นลายดอกพุตานใบเทศ ดูด้านล่างครับด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่าหย่องหย่องจะเป็นที่เป็นหย่องนี่จะเป็น ลูกฟักมีลูกฟักสามช่องนะครับเห็นไหมครับเป็นเหลี่ยมๆอยู่ข้างใน ภายในนี่ก็จะเป็นลายดอกพุตานเช่นเดียวกัน ใต้หย่องเนี่ยครับจะเป็นฐานสิงห์จะเห็นว่ามีขาอยู่สองข้างคล้ายๆขาสิงห์นะครับอันนี้เราเรียกว่าฐานสิงห์ภายในมีดอกพุตานด้วยเช่นเดียวกันซึ่งดอกพุตานเนี่ยครับถือว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นสิ่งที่มาประดับวังเจ้านายในช่วงสมัยรัชกาลที่สามเพราะว่าศิลปะจีนเริ่มเข้ามา คราวนี้ผมขอพาเข้าไปดูภายในท้องพระโรงหน่อยนึงนะครับว่าเป็นยังไงไปดูแผนที่กันก่อน วังพระองค์เจ้าที่อยู่ในรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันเนี่ยเหลือน้อยมากถ้าจะไปดูเนี่ยอาจจะไปดูได้คือวังท่าพระ หรือ อีกอันหนึ่งก็คือวังบ้านหม้อแต่วังบ้านนอกบ้านหม้อเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับคราวนี้พามาดู ภายในของวังท่าพระก่อนอันนี้คือแผนที่นะครับว่าลักษณะโครงสร้างเป็นอย่างไร เราจะเรียกว่าเป็นท้องพระโรงห้าห้องห้าห้องคือห้าช่วงเสาเราจะเห็นช่วงเสาเนี่ยเรียงกันอยู่แบ่งเป็นช่วงเสาทั้งหมดห้าห้องนั่นคือช่วงเสาที่รับกับจั่วไม่นับปลายปลายซึ่งตรงนั้นเป็นเป็นรับปีกนกนะครับเราจะไม่นับว่าตรงนั้นเป็นห้อง ที่น่าสนใจก็คือเราจะเห็นสีดำทาบเป็นแนวเข้มข้างบนเนี่ยครับอันนี้ในอดีตก็คือการกั้นพระฉาก เวลาเสด็จออกให้เฝ้าเนี่ยจะเสด็จออกจากพระทวารด้านนี้มาเพื่อให้คนเฝ้า ท้องพระโรงวังพระองค์เจ้าส่วนใหญ่ตั้งพระฉากในลักษณะเป็นแนวนอนเสด็จออกทางแดงฝั่งนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นวังวังบ้านหม้อก็เป็นแบบนี้ทีนี้มาดูวังพระองค์เจ้างอนรถนะครับ เป็นท้องพระโรงขนาดห้าห้องเช่นเดียวกันแต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าพระฉากเนี่ยกับตั้งแนวแนวตั้ง แล้วก็เวลาเสด็จออกเสด็จออกให้เฝ้าทางแนวข้างซึ่งแตกต่างจากท้องพระโรงพระองค์เจ้าอื่นๆอันนี้ผมหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมท่านทรงดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ถ้าใครมีความรู้หรือตั้งข้อสังเกตอะไรได้เนี่ยอธิบายผมให้เป็นความรู้ได้ก็จะขอบคุณมากนะครับ เอ่ออ่ะมาดูภายในบ้างอันนี้คือท้องพระโรงจริงๆนะครับที่ผมไปถ่ายมา ตรงที่ตั้งพระพุทธรูปในปัจจุบันตรงนั้นคือส่วนที่ตั้งพระฉากแล้วก็ตั้งพระแท่นเวลาเสด็จออกให้เฝ้า เห็นเสาไหมครับตรงนั้นก็คืออย่างที่ผมบอกว่าแบ่งเป็นห้าเอ่อเป็นห้าห้องตรงนี้เราจะเห็นสองห้องนะครับตรงนี้จะเห็นพระทวารเวลาเสด็จออกด้านข้างอันนี้จะเป็นอีกฟากหนึ่งนะครับพระพุทธรูปจะอยู่ด้านหลังเราอันนี้อีกเป็นอีกฟากหนึ่งของท้องพระโรงจะเห็นว่าเป็นเสาสาม สี่ ห้าที่อยู่ต่อไป สีที่เป็นสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ทาตอนหลังล่าสุดนะครับไม่ใช่สีดั้งเดิมอย่าลืมว่าวังของพระองค์เจ้าเป็นไม้ทาได้แต่สีแดงเท่านั้นนะครับทาสีอื่นไม่ได้อันนี้เป็นภาพปัจจุบันนะครับที่ผมไปถ่ายมา นี่เป็นภาพสมัยรัชกาลที่ห้าผมได้จากหนังสือเรือนหลวงเช่นเดียวกันตอนที่เริ่มก่อสร้างที่วัดราชาจะเห็นโครงไม้อยู่ตรงนั้นนะครับนั่นคือการต่อแล้วก็ลองเริ่มสร้างหลังจากที่ยกท้องพระโรงจากที่นี่รื้อไปแล้วแล้วไปสร้างที่วัดราชาเราจะเห็นโบสถ์คอนเซปชันอยู่ด้านหลังส่วนภาพขวามือเนี่ยเป็นท้องพระโรงเมื่อต่อเสร็จแล้วแล้วก็ยกขึ้นมาเป็นสองชั้นอันนี้เป็นภาพสันนิษฐานว่าสมัยรอรห้ารหกนะครับเพิ่งค้นพบที่ตำหนักตึกวังปลายเนินเมื่อไม่นานนี้เอง ก็ลักษณะของท้องพระโรงวังวังพระองค์เจ้างอนรถนะครับก็ผมขอเอาสิ่งที่อาจารย์แน่งน้อยสรุปในหนังสือเรือนหลวงมาเล่าให้ทุกท่านฟังก็คือสรุปว่าท้องพระโรงแห่งนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างของท้องพระโรงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เอ่อเห็นการปรับเปลี่ยนหน้าที่การใช้สอยตามยุคสมัยเดิมเป็นท้องพระโรงเดิมเป็นวังต่อมาก็กลายเป็นหอสวดมนต์นะครับแล้วก็ถือว่าได้รับการดูแลรักษาอย่างดีจากวัดราชาธิวาสด้วย ผมแถมท้ายอีกนิดนะครับ ไม่ได้มีแค่วังพระองค์เจ้างอนรถเท่านั้นที่อยู่ที่วัดราชาหากท่านใดก็ตามที่สนใจอยากไปดูท้องพระโรงวังพระองค์เจ้าซึ่งเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สามสามารถไปได้อีกสองวัดวัดหนึ่งคือวัดปรินายก ซึ่งเป็นท้องพระโรงวังของพระองค์เจ้าสิริวงศ์พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ อีกวังหนึ่งก็คือเอ้ยอีกวัดหนึ่งก็คือวัดกษัตราธิราชอยุธยานะครับก็คือเป็นวังของพระองค์เจ้าอุไรพระราชโอรสอีกพระองค์ของรัชกาลที่สาม วัดกษัตราธิราชท้องพระโรงพระองค์เจ้าอุไรภายในนี้มีมีภาพเขียนเป็นเทพเทวชุมนุมนะครับอยู่บนแผ่นไม้สวยงามมากครับ แล้วก็ วันนี้การบรรยายจะจบลงไม่ได้ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยมีคำถามหนึ่งคำถามว่าคำว่างอนรถแปลว่าอะไร งอนรถอันเป็นนาม นามราชสกุลกันกับเป็นพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้างอนรถนะครับ งอนรถก็คือส่วนที่อยู่หน้าราชรถเป็นส่วนประกอบสำคัญก็คือจะเป็นส่วนที่งอนขึ้นไปก่อนจะเป็นหัวนาคแล้วก็ติดทวัดรถ เห็นไหมครับผมดึงรูปพระมหาพิชัยราชรถมาให้ดูส่วนที่งอนขึ้นไปก่อนที่จะเป็นหัวนาคแล้วก็ทวัดรถส่วนนั้นเนี่ยเรียกว่างอนรถงอนรถเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ราชรถดูสง่าแล้วก็งดงามแล้วก็ถือว่าเป็นอาภรณ์ของราชยานของพระมหากษัตริย์อันนั้นคือความหมายอันแท้จริงของคำว่างอนรถแล้วก็วันนี้ผมก็ดีใจมากที่ผมมีโอกาสมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับท้องพระโรงพระองค์เจ้างอนรถซึ่งเคยอยู่ที่นี่ในวังในอดีตที่เป็นเป็นที่ของท่านและในฐานะที่ผมเป็นเป็นเชื้อสายของพระองค์ท่านผมก็รู้สึกดีใจมากที่ผมได้มาพูดเกี่ยวกับพระองค์ท่านเรื่องราวของพระองค์ท่านในที่ที่เคยเป็นที่ของพระองค์ท่านมาขอบคุณมากครับครับผม